เออ คุณคะ ช่วยลุกให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ
คงไม่ได้หรอกค่ะ เพราะฉันนั่งก่อน เชิญคุณไปหาที่นั่งที่อื่นเลยนะคะ
คุณคะ ช่วยลุกให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ
ทำไมผมต้องลุกให้คุณนั่งด้วยล่ะ
คือฉันเดินทางมาไกลอะค่ะ ปวดขาปวดหลังไปหมดแล้วอะ คุณช่วยเห็นใจฉันเถอะนะคะ
นี่คุณ ผมไม่ใช่สามีคุณนะ ทำไมผมต้องเห็นใจ แล้วก็ต้องสนใจคุณด้วย
นี่ ท้องแก่ขนาดเนี้ย ยังมาสมัครงานอยู่เหรอ สงสัยจะไม่มีสามีเลี้ยงนะคะ นี่น่าจะท้องไม่มีพ่อนะคะ
ใช่ละมั้งครับ สมัยนี้เนี่ยคนใจแตกมันเยอะ แล้วก็ท้องไม่มีพ่อเนี่ย ก็เยอะแยะไป
คุณครับ ถ้าคุณไม่รังเกียจ คุณมานั่งตักผมได้นะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณมากนะคะ แล้วนี่ คุณก็มาสมัครงานที่แผนกนี้เหมือนกันเหรอคะ
ใช่ครับ ผมคิดว่า ผมมีหวังที่จะได้ทำงานบริษัทนี้ครับ
นี่คุณ ร่างกายพิกลพิการแบบคุณเนี่ยนะ ใครเขาจะรับเข้าทำงาน ผมว่าจะเสียเวลาดีกว่า กลับไปเถอะ
ใช่ค่ะ ปล่อยให้คนที่ร่างกายสมประกอบเขาทำงานกันเถอะนะคะ เอ๊ะถามจริงๆเถอะนะคะ ก่อนออกจากบ้านเนี่ย มีอายเหรอคะ ฉันเนี่ยนะอย่าว่าแต่มาสมัครงานเลยค่ะ แค่จะออกจากบ้านเนี่ยก็อายคนจะแย่แล้วค่ะ
คุณอดิศรคะ เชิญเข้าห้องสัมภาษณ์ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเม่นนะครับ
ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ เชิญนั่งค่ะ
ขอบคุณครับ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
เปล่าครับ อันนี้เรซูเม่ผมนะครับ
ค่ะ คุณดูมีประสบการณ์เยอะดีนะคะเนี่ย
ครับ ผมเคยผ่านงานที่บริษัทใหญ่ๆมาหลายที่เหมือนกันนะครับ
ดีเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเชิญคุณไปรอข้างนอกได้เลยนะคะ
ครับ ยังไงผมต้องขอบคุณมากนะครับ
ยินดีค่ะ
เออคุณคะ ฉันขอยืมมือถือสักครู่ได้ไหมคะ
ได้สิครับ
เออไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวฉันเก็บให้นะคะ
ขอบคุณครับ
นี่ รูปลูกชายคุณเหรอคะ
ใช่ครับ เขาคือเหตุผลเดียว ที่ทำให้ผมมาสมัครงานบริษัทเนี่ยครับ
นี่ คุณคิดว่าเขาจะรับคุณเข้าทำงานเหรอ รับไปก็ไร้ประโยชน์ขาพิการ
แต่ฉันว่าเขาไม่ได้ไร้ประโยชน์นะคะ ถ้าคุณให้กำลังใจคุณไม่เป็นอ่ะ คุณก็อย่าพูดดีกว่านะคะ อย่าไปสนใจเขาเลยนะคะ
ครับ ถึงร่างกายผมจะพิการ แต่ใจผมไม่ได้พิการครับ ผมจะสู้ สู้เพื่อลูกชายของผมครับ
เหม็นสาบคนจนว่ะ คนหนึ่งก็ท้องแก่ อีกคนหนึ่งก็พิการ อยู่หวังเลยนะว่าพวกแกจะได้ทำงานที่นี่อะ
ขอบคุณครับ นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนานะคะ
ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ เชิญนั่งค่ะ ขอเรซูเม่หน่อยค่ะ
นี่ค่ะเรซูเม่ของฉัน
ขอบคุณค่ะ ประสบการณ์คุณแน่นมากเลยนะคะเนี่ย โปรไฟล์ดีมากเลยค่ะ
ค่ะ นี่ถ้าคุณรับฉันเข้าทำงาน ฉันจะไม่ทำให้คุณผิดหวังเลยค่ะ
ค่ะ
เออ นี่ใช่กระเป๋าเงินของคุณหรือเปล่าคะ เห็นตกอยู่ข้างๆเนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ คุณต้องระวังหน่อยนะคะ นี่ถ้าเป็นคนอื่นเก็บได้เนี่ย คุณอาจจะไม่ได้คืนแล้วนะคะ
ขอบคุณค่ะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเชิญคุณไปนั่งรอด้านนอกก่อนนะคะ ฉันขอสัมภาษณ์คนอื่นก่อน หวังว่าจะได้ร่วมงานกันนะคะ
ยินดีมากเลยค่ะ ขอตัวนะคะ สวัสดีค่ะ
เออคุณคะ เดี๋ยวฉันขอตัวก่อนนะคะ ยินดีที่ได้เจอนะคะ
แล้ว คุณจะไปไหนล่ะครับ คุณมาสัมภาษณ์งานไม่ใช่เหรอครับ
ฉันเปลี่ยนใจแล้วอะค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ
ครับ
ออกไปได้ก็ดี สงสัยจะรู้ตัว ว่าถึงยังไงอยู่ไปยังไงเขาก็ไม่รับ เอ้า แล้วนี่คุณไม่ตามเขากลับไปเหรอครับ ผมว่า ถึงคุณอยู่ไปเนี่ยยังไงเขาก็ไม่รับหรอก
อ้าว ผู้หญิงท้องแก่คนนั้นไปไหนแล้วล่ะคะ กลับไปแล้วเหรอ
ใช่ครับ เหลือแค่ไอ้พิการคนนี้คนเดียวนี่แหละครับ
พวกคุณสองคนสัมภาษณ์งานเสร็จแล้วใช่ไหมครับ งั้น คงถึงคิวผมแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อม่อนนะครับ
ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
นี่เรซูเม่ของผมครับ
ขอบคุณค่ะ คุณช่วยลองบอกเหตุผลมาสักหนึ่งข้อได้ไหมคะว่าทำไมบริษัทเราถึงต้องรับคุณเข้าทำงาน
ถึงขาผมจะพิการ แต่ไม่มีผลต่องานแน่นอนครับ มัน ไม่ส่งผลต่องานแน่นอนครับ ผมสามารถขับรถได้เหมือนคนปกติ ผมคิดว่า ขาของผมจะไม่เป็นอุปสรรคต่องานแน่นอนครับ
แต่ฉันต้องขอบอกคุณตามตรงเลยนะคะ จากที่ฉันดูเรซูเม่ของคุณแล้วเนี่ย ประสบการณ์ทำงานของคุณไม่แย่เลยค่ะ แต่ว่างานของบริษัทเราต้องเดินทางออกต่างจังหวัดบ่อยๆนะคะ ฉันเองก็อยากจะรับคุณเข้าทำงานเหมือนกันค่ะ
ครับ
คุณดูสิ ว่านอกจากที่ผมจะได้งานแล้วเนี่ย ผมยังได้เงินมาอีกด้วย
ฉันก็ด้วยค่ะ HR คนนี้ก็โง่เหมือนกันนะคะ ทำเงินหล่นยังไม่รู้ตัวเลยอะ
เอาละค่ะทุกคน บททดสอบแรกได้ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ยังเหลืออีกหนึ่งบททดสอบที่รอพวกคุณอยู่ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเชิญทางนี้ได้เลยค่ะ เอาละค่ะ นี่คือบททดสอบครั้งสุดท้ายของพวกคุณนะคะ ทุกคนมีเวลา 15 นาที ทำให้เต็มที่นะคะ เริ่มทำแบบทดสอบได้เลยค่ะ
ค่ะ เออ คุณคะ ไอ้ข้อที่7เนี่ย มันหมายถึงอะไรอะคะคำศัพท์มันแปลกๆ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันอะ
มันเกี่ยวกับระเบียบการทำงานนะครับ ผมช่วยพวกคุณได้นะครับ
นี่ไอพิการ ถ้าแกอยากช่วยฉันนะ แกช่วยอยู่เงียบได้ไหม
เดี๋ยวนะ เฮ้ย นี่ มันทำเสร็จทุกข้อแล้วนะคะคุณ แบบนี้ เราก็ไม่ต้องเปลืองสมอง เราก็ไม่ต้องคิดแล้วสิคะ แล้วก็ก๊อปมันไปเลยสิคะเนี่ยดูสิ
เออ ไม่ได้นะครับ
เฮ้ย
ผมว่า พวกคุณทำเองดีกว่านะครับ
เอามานี่ไง ฉันบอกให้เอามานี่ไง
นี่คุณจะทำอะไรครับ อย่านะครับ อย่าฉีกของผมนะครับคุณครับ
ว้าว
ว่า แย่จัง ใบทดสอบไม่มี แล้วจะสมัครงานไงทีนี้
<laughs> ว้าว อดเลย
เอาละค่ะ ตอนนี้หมดเวลาทำแบบทดสอบแล้วนะคะ ทุกคนทำเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ต่อไป ฉันจะให้ท่านประธานเป็นคนมาตัดสินนะคะ ท่านประธานคะ เชิญเลยค่ะ
สวัสดีนะคะ ฉันคงไม่ต้องแนะนำตัวอะไรมาก เพราะเราเคยเจอกันแล้ว
คือ เรื่องเมื่อกี้ผมต้องขอโทษด้วยนะครับคือผมไม่รู้จริงๆว่าคุณคือเจ้าของบริษัทนะครับ ถ้าผมรู้ผมคงพูดจาดีกว่านี้ยังไงผมต้อง ขอโทษด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ฉันเองก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ฉันนี่ตาต่ำจริงๆเลยนะคะ ที่ไม่รู้ว่าคุณคือท่านประธานนะคะ ขอโทษด้วยนะคะอย่าถือสาเลยนะคะ
ฉันว่าเรามาตัดสินกันเลยดีกว่านะคะ ว่าใครจะได้รับโอกาสนี้ไป
ดีเลยค่ะ
เอาละค่ะ คนที่ผ่านเข้ารอบก็คือ คุณม่อนค่ะ
เรื่องนี้มันไม่ยุติธรรมนะครับ
เออใช่ค่ะ ก็ท่านประธานใช้เหตุผลอะไรอะคะที่เลือกไอ้หมอนี่เข้ารอบอะค่ะ
ก็เพราะเขาไม่ใช่ขี้ขโมยเหมือนพวกคุณสองคนยังไงล่ะคะ
ฉันต้องขอบอกคุณตามตรงนะคะ จากที่ฉันได้ดูเรซูเม่ของคุณแล้วเนี่ย ประวัติการทำงานของคุณไม่แย่เลยค่ะ แต่ว่า งานของบริษัทเราจะต้องเดินทางออกต่างจังหวัดบ่อยๆ ฉันเองก็อยากจะรับคุณเหมือนกันนะคะ
ครับ นี่ เงินของคุณครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ แล้ว ทำไมคุณถึงเอาเงินนี่มาคืนฉันล่ะคะ
เงินนั่นไม่ใช่ของผม ผมก็ไม่ควรเอาไปใช้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ทีนี้ก็รู้แล้วนะคะว่าทำไม ฉันถึงรับคุณม่อนเข้าทำงาน จำไว้นะคะ ไม่ว่าเราจะรวยหรือจะจน แต่อย่าลืมนะคะ ว่าคนเราทุกคนมีค่าความเป็นคนเท่ากัน ถึงเขาจะเป็นแบบนี้แต่พวกคุณสองคนไม่มีสิทธิ์มาดูถูกคนอื่นนะคะ เรื่องแค่นี้พวกคุณสองคนยังแยกแยะกันไม่ออกแล้วฉันจะวางใจให้พวกคุณมาทำงานสำคัญให้บริษัทได้ยังไงล่ะคะ
ยินดีด้วยนะคะคุณม่อน ส่วนคนที่เหลือ เชิญออกไปได้เลยค่ะ
เดี๋ยวค่ะ ช่วยนำเงินที่เก็บได้นำมาคืนด้วยค่ะ ยินดีที่ได้ร่วมงานกันนะคะคุณม่อน
ผมขอบคุณท่านประธานมากเลยนะครับ ที่ไว้ใจ ให้ผมได้ทำงานบริษัทเนี่ยครับ ผมสัญญานะครับ ว่าผมจะตั้งใจแล้วก็ไม่ทำให้ท่านประธานผิดหวังเลยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ